กิจกรรมต่างๆที่พี่ๆทางทีมของท่านอาจารย์ตีนะคะแล้วก็ มา มาเก็บเงินและประหยัดแล้วก็ได้มีเงินไว้ใช้ในวันข้างหน้าตัวหนูเองหนูก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ทำยังไงเพื่อนๆถึงอยากจะเก็บออมนะเราก็ได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันเหมือนกันเรามีวิธีที่จะทำการตลาดเยอะแยะนะคะอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนได้รับรู้เนี่ยเราก็ทำได้กับทีมงานทุกท่านเสียงดังๆเลยค่ะ คนก็บอกว่าอ๋อกินอิ่มนอนหลับแล้วก็สนุกสนานมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ๆอยากเห็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าอยากให้น้องๆทุกคนได้มาแล้วก็รู้จักกันน้องๆก็ได้รู้จักกันเราอยากเห็นโรงเรียนธนาคาร ในโรงเรียนหนูๆทุกคนเนี่ยเจริญก้าวหน้าด้วยน้ำมือของน้องๆทุกคนที่มีหัวใจสีแดงอยู่วันนี้ไหนทุกคนชูมือยกหัวใจสีแดงขึ้นพร้อมกันนะคะ สวยมากนะคะขอถ่ายรูปนี้ไว้เลยนะคะไปจนโตนะคะ ก็ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามขอให้ทุกคนจดจำจดจำอันนี้คือสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์หัวใจสีแดงที่เราชูด้วยกัน แต่สิ่งที่จดจำก็คือคำพูดเมื่อกี้ที่ว่าหัวใจแห่งการออมนะคะน้องๆต้องเก็บไปใช้กับตัวเองและไปเผยแพร่ให้กับคนที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคนนะคะไม่ใช่เพื่อนๆโรงเรียนทุกคนแต่ว่าคนที่หนูรู้จักทุกคนหนูก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะคะอันนี้อยากให้ น้องๆได้รับประโยชน์เต็มที่จริงๆแล้วก็ขอบคุณ บริษัทพันธมิตรทุกท่านนะคะ